สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้พี่จ่าปทุมราชครับมาเจองัวงามพี่น้องครับมาอยู่กับไอแอนะครับ คอกงัวเพิ่นมีตัวงามพี่น้อง นะครับอยู่บ้านนาหว้าตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ไอแอสิแบ่งปัน2ตัวนะไอเนาะ
สองตัวครับสองตัว
แบ่งปัน2ตัวพี่น้องนี่ครับโอ้ยใหญ่หลายตัวนี้ครับเป็นงัวบรามันพี่น้องนะครับตัวนี้ท้ายสูงเท่าไหร่ครับไอ
ท้ายสูง155
155
แม่นครับ
155พี่น้องครับ เคยมีลูกกับจักโตครับ
ลูกเด็กตัวหนึ่ง
ลูกกับตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้เพิ่นผสมได้เดือนกว่าแล้ว2 รอบแล้ว
สมในเดือนกว่าสองรอบแล้ว
ผสมครับผสมหลอดมาใบอยู่กับพี่จานี่แหละ นะครับตัวนี้ครับ อ้ายเปิดได้ราคาเท่าไหร่ครับอ้าย
เปิด88ครับ
88,000
ครับ88 88,000
88,000พี่น้องครับกับไอเอ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยงัวตัวนี้ งามหลายใหญ่ ใหญ่ <laughs> มันตื่นกล่องพี่จาครับนิสัยดีหน่อยเนาะ
นิสัยดีอยู่นิสัยดี
นิสัยดีพี่น้องงัวใหญ่ครับท้ายสูง155ว่ามันเกินอยู่นะมันขึ้นสูงเลยละ
หู้ครับ
ว่ามัน160บนเอาตามนี่พี่น้องนี่ครับ
เออ
โอ้ย155เพิ่นเปิดไว้88,000ครับพี่น้องต่อรองไหนครับ ผสมนี่ครับใบมันใหญ่เด้อก็อยู่กับพี่จานี่แหละ ผสมเจ้าลิโก้ครับ TR 157นะครับมีใบมีหลอดเนาะสร้างเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
เดี๋ยวเบิ่งวันที่ผสมซะนะ
มีใบมีหลอด
นี่ครับวันที่ผสม31มกราคม2565กำหนดคลอด วันที่11เดือน11กับเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะ ได้1เดือนกว่าๆแล้ว นะครับได้2รอบผ่าน2รอบแล้ว1เดือนกับอีก10กว่ามื้อพี่น้อง นะครับ เปิดไว้ 88,000ครับงัวตัวใหญ่พี่อ่ะจูงยางโชว์นะครับมันบังห่มจังหน่อย
อ่ะยางโซ่ลูก
พี่น้องเอ้ยบนผู้นะหนาตับ นี่ครับอยู่กับไอแอร์ครับเพิ่นก็เป็นสร้างสมรสนะพี่จ้าก็เอิ้นสร้างแอร์เอิ้นไอแอร์ก็ได้พี่น้อง เพิ่นใจดีนะครับนี่พี่น้อง ผู้ใดหาแม่พอกบอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ
หูครับบ่
หูหน่อยเนาะ
หูครับหู
เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่ง
เคยมีลูกตัวหนึ่ง
ครับ ถ้าติดกับตัวที่2ในท้องนะครับ
ครับ
ตำหนิบ่มีหน่อยเนาะ
บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยประกันขาโทกขาถอน
ครับประกันค่าทกค่าถอน
ประกันส่วงครับส่วงสุดส่วงจม
ครับ
นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหาไอแอเลย
ครับ
ต่อรองราคาเลยนะไอเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเด้อบัดนี้ครับหน้าเพิ่นหน้าโหนกงามพี่น้อง นี่ครับอ่ะโชว์แน่ <laughs> ว่าถ้าได้กินหญ้าอยู่กินแต่เฟื่องว่าอยู่นี่
กินแต่เฟื่องครับหญ้าบ่มี
<laughs> นี่แต่เฟื่องหญ้าไม่ค่อยมีช่วงนี้นี่ครับ
ง่วงหาได้ครับ
จมูกสีดำเข้มบ่สีบ่แหว่งครับ ขอบหูคีบหูสีดำ
สูงครับสูง ครับครบเครื่องครับครบเครื่อง
นะครับ ครบเครื่องใช่แมน หูกับบ่ยาวบ่ได้เนาะมันอยู่บามันนี่ล่ะ
ครับ
เนาะก็สิเอาออกหูกระทบจังหน่อย
ครับหูครับง่วงเรียนได้ครับหยอกได้เรียนได้ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนบ่ หน้าขาติดโบดมากครับพี่น้อง
หยอกได้เรียนได้ครับ
ห้องไว้ 88,000 ต่อรองได้
88,000ครับต่อรองได้
งัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นะครับเพิ่นตื่นกล่องพี่จา <laughs> บ่ได้ออกคอกดนบ่
บ่ได้ออกคอกดน
<laughs> เอาเป็นงัวเครื่องดำครับ นี่เพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งรายละเอียดได้หลายนะพี่น้องเด้อ นะครับเพศสีดำเปิดเลยนะครับ พ่วงหางสีดำครับ เพิ่นย่านกล่องก็ซื้อแล้วนี่นมสีเต่า
นมสีเต่าครับบ่มีติงบ่มีหยัง
ครับผม
ครับ
ชัดเจนครับเบิ่งน้ำรางพี่น้อง ผู้น้ำรางครับล่ามไปหอดนมสีเต่า นี่ครับนมก็มีรอยดูดมาแล้วครับเคยไปดูกับตัวหนึ่งชัดเจนเลยพี่น้อง สั่นสั่น <laughs> มันย่านพี่น้องย่านสั่น มันย่านกล่อง ตัวแรกพี่น้องใส่ใหญ่ๆ ผมว่า <laughs> หลายๆท่านนั่งสิมากกับผมอยู่พี่น้องราคานี่งัวหลักแสนหน่อยเนาะ
ครับงัวหลักแสนครับ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ถ่ายสูงร้อยผมว่าน่าสิ155บวกอยู่ดอกมันใหญ่
แม่น
นะครับ เพิ่นเปิดไว้หาไอ้88,000ครับต่อรองได้88,000ต่อรองได้ งัวตัวนี้ครับ ผสมเรียบร้อยพี่น้อง เอา กล่องกระสิรุดมือระบาดนี่นะครับ ผสมเจ้าลิโก้ครับ15157ครับ TR 157ได้เดือนกว่าแล้วเด้ออย่าเข้าคอกแล้วบ่มาโชว์ตัวจักหน่อย
โซ่ตัวลูกโซ่ตัวน้องนึงลูกเร็วยางมากัน
ย่างมากครับเพิ่นตื่นกล่องพี่จาเด้อนิสัยดี
ตื่นกล่องครับ
ตื่นกล่องธรรมดา บรรยากาศของเฟื่องก็อัดไว้หลายบ่ไอ้เฟื่อง
อัดหลายอยู่
กินแต่เฟื่องเนาะช่วงนี้ครับเนาะ
กินแต่เฟื่องบ่มีหญ้าครับบ่มีหญ้า
<laughs> โอ้ยหญ้าโอ้พี่น้องสอนบ่
จักสูงบ่สูงหรอครับเบิ่งเอาโลด
งามงามอยู่
ครับเรียน เรียนครับเรียน
นี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงแต่ง่วงงามพี่น้องครับ
ครับ
เนื้อหนังใช้ได้เลยสมได้เดือนกว่าแล้วห้องไว้88,000นี่คือราคาห้อง ต่อรองได้หน่อยเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะ โทรมาหาไอแอครับอยู่บ้านนาหวะรถรับส่งมีพี่น้องครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ ไอแอบ่มีกะเดี๋ยวไอแอโทรหาพี่จ่าดอกพี่จ่ามีรถรับส่งกันอยู่ <laughs> ถ่ายสูง155บวกลบงัวลูก2ในท้องสติดนะครับ ผู้ใดสนใจกะโทรมาหา ไอแอครับอยู่บ้านนาหวะต่อไปเบิ่งงัวตัวที่2บัดเนาะ
ครับบอกเบอร์นะครับบอกเบอร์
ใส่ซ้ำกันหรือใหญ่กว่ากัน
ครับใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านี่พี่น้องเอาโชว์ตัวจักรอบเนี่ย
บอกเบอร์นะครับบอกเบอร์นะครับบอกเบอร์ครับ
เอาเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวพี่จ่าใส่เองไม่ยากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมใส่เอง
ง่ายครับคุณ
<laughs> นี่ใส่ดีอะสำหรับ
สั่งเอาเลยครับสั่งเอาเลย
ครับสำหรับงัวตัวแรกหน่อยเนาะนี่ครับ88,000ราคาห้อง
ครับ
ต่อรองได้ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาไอ้แอครับบ่ต้องเกรงใจเนาะใจดีได้เนาะ
ครับใจดีครับ
นี่คอกงัวเพิ่นมีอยู่5ตัวพี่น้องตัวใหญ่มื้อนี้เพิ่นสิแบ่งปัน2ตัวก่อนหรือว่าเบิ่งหน้าคอกก็ได้เด้อครับเด้อสำหรับงัวตัวแรกอ่ะต่อไปไปเบิ่งไส้ใหญ่ขึ้นครับพี่น้องนะครับตัวที่2ครับไปเบิ่งตัวที่2ไป เอาเขาคอกครับไปบัดนี้ นิสัยดีครับพี่น้องอู้ใหญ่ไหลไปละเดี๋ยวเขาคอก มาเบิ่งงัวตัวที่2พี่น้องครับเป็นงัวหูกระทบหน่อยเนาะ
ลูกหูกระทบครับตัวนี้
ใช่
หูกระทบครับ
สายหูกระทบพี่น้อง
สายใหญ่ครับสายใหญ่
สายใหญ่ท้ายสูงเลยครับตัวนี้
ท้ายสูง160ครับ
160พี่น้องเอ้ยปุ้ยคุณ มันตื่นพี่จ้า <laughs> ท่วมหัวไอแอระบาดนี้ครับพี่น้อง เอาโซ่โตจักหน่อยแน่
โซ่ตัวลูกโซ่ตัวเร็ว
เพิ่นย่านพี่น้องย่านเพิ่นนิสัยดีอยู่เด้
โซ่ตัวโซ่ตัวโซ่ตัว
นิสัยดีอยู่
โซ่ตัวลูกโซ่ตัว
ใหญ่พี่น้องครับใหญ่แห้งท้ายสูง160บวกลบ ตัวนี้เพิ่นสมมาเรียบร้อยครับผสมลิโก้เหมือนเดิมคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับมีใบมีหลอด นี่ครับสมในเดือนหนึงเนาะ
ครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ ไอแอร์ครับเปิดในค่าเท่าไหร่ครับ
89ครับ
89,000เนาะ
89,000
เพิ่นห้องไว้89,000ครับพี่น้องสายหูกระทบครับ นี่ครับท้ายสูง160บวกลบพี่น้องนะครับ นี่ครับ
ยางขาบ่ทกบ่ถอนครับยางงามครับ
ครับฟังโอ้ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยที่เข้าคอกแล้ว <laughs> ตื่นกล้องพี่จ้าครับพี่น้องอยากไปหาหมูในคอก นิสัยดีอยู่ครับพี่น้องหมูหุ่นเมืองเด้อผสมนี่ครับ ผสมหลอดมากครับลิโก้ครับ TR 157ครับ วันที่ผสมครับ13กุมภาครับ2565ครับพี่น้องกำหนดคลอด23วันที่เดือน11เดือนพฤศจิกาเด้อ ได้เดือนหนึ่งครับได้เดือนหนึ่งมื่นครบเดือนหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยแต่ละโตครับไอแอร์ครับนี่ตัวใหญ่พี่น้องท้ายสูง160เนาะตัวนี้
ครับ160ครับตัวนี้
เคยไปลูกยักตัวเข้าไป
เคยมีลูกสองตัว
2ตัวแล้ว
ครับ
ตาติดกับตัว3ในท้องซ้ายหูกระทบพี่น้องครับเป็นงัวสีดำแดงกันล่ะหรือว่าเพิ่นได้โบดมาหลายกับบลูพุ่น หน้าขาติดโบดมาพี่น้อง
ครับติดขาติดโบดไว้ครับ
หน้าโหนกงาม นะครับ ขอบหูขีบหูสีดำพี่น้อง หูฟังสายน้อยหนึ่งเนาะเพิ่นมัน ก็น้ำมักจับน้อยหนึ่งมัน
ก็น้ำจับกลับหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่งเด้อฟังสายน้อยหนึ่ง ประมาณจากเส้นนั้นหาเส้น
ครับ
ประมาณนั้น หน้าโหนกงามครับพี่น้อง ถ่ายสูง160บวกลบเบิ่งสัดส่วนเพิ่น คูณครับพี่น้อง งัวนิสัยดีดอกแต่ว่าเพิ่นตื่นกล้องเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ อ่ะไป <laughs> สิไปหาหมูในของอ่ะไปน้ำกันรถพี่น้อง
ไปแล้ว ไป
ประกันค่าทุกค่าถอนหน่อยเนาะ
หาหมูในคอครับ ครับ
อ่ะเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ นี่ครับอ่ะโชว์ก่อนแป๊บหนึ่ง
เครื่องดำครับเครื่องดำ
เป็นเครื่องดำเพศสีดำพ่วงหางสีดำ นะครับนุ่มสีเต่าเนาะ
พวงหางสีดำนมสีเต่า
นี่ครับพี่น้องเบิ่งโหลดเพิ่นย่านบ่เป็นหยังเพิ่นย่านงัวใหญ่ สิถึงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ยพูน ถ่ายสูง160บวกลบ นะครับ พูนอ่างลึกๆครับน้ำลาง นมสีเต่าเคยไปดูแล้ว2ตัวครับ กีบเล็บปกติดีครับทุกอย่างพี่น้อง นะครับกินตะห้ามกับเฟื่อง
จะทำกับเพื่อง
โอ้ยนอกว่าเป็นงัวเถิก ขวัญจับมองนั่งทับนะครับ นอกวันงัวเถิก <laughs> ผสมนี่ครับผสมหลอดมานะครับมีใบมีหลอดพี่น้อง
นอนวันงัวเถิกเลยครับ
ผสมวันที่18ไอ้13กุมภาพันธ์ครับพี่น้องเด้อ มืออื่นครบ2 เดือนไอ้มืออื่นครบเดือนหนึ่ง นี่ครับ ห้องไว้89,000ครับต่อรองได้งัวตัวที่2นะครับใหญ่หลายเป็นงัวเครื่องดำประกันตำนี้ได้เนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ใหญ่หลายพี่น้อง มันตื่นกล่องพี่จานะครับนิสัยดีอยู่ หน้าคอกงัวอ้ายไปเลย นี่ครับพี่น้องใหญ่ๆเลย ได้บทมาหลายครับเอ้าข้อครับอ้ายบัดนี้มันย่าน ผู้ใดสนใจกะโทรมาหาอ้ายเอ๋ครับบ้านนาหว้า ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับคอกงัวอ้ายเพิ่นกะมีหลายโตพี่น้อง กินตะเฟืองนะครับกินตะเฟืองกับ นี่แหละกับหัวอาหารไอ้หัวอาหารบอกว่า กับอีหยังก็ห้ำ
ห้ำ
เฟืองกับห้ำพี่น้อง <laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งที่นอนอ้ายเพิ่นสุดยอดบ่ครับ <laughs> โอ้เป็นตะนอนหลายพี่น้องเอ้ยที่นอนสุดยอดบรรยากาศดีแฮงนอนข้างกองเฟืองเพิ่นว่า
<laughs> ก็ดี
อ่ะใบขึ้นเข้าไป
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอ้ายเนาะใจดีเอา
ครับครับเดี๋ยวโทรหาครับ
โทรหาเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ยเอาเป็นครั้งแรกที่มาทายงัวให้อ้ายเพิ่นครับ เพิ่นก็มีงัวงามหลายตัวแต่ว่าเพิ่นบ่จักสิขายทางใด ก็เลยให้พี่จามาทายงัวให้นะครับมีหลายตัวครับในคอกงัวเพิ่น หรือว่าเบิ่งเพิ่มเติมมาเลยครับเด้ออยู่หน้าคอกเพิ่น
แม่ลูกก็มีครับเบิ่งเพิ่มเติมก็มี
แม่ลูกก็มีแม่น คอกงัวเพิ่นก็อยู่แถว พี่จ้าใส่เบิ่งนะนี่ตรงโค้งเลยเนาะตรงไปนี่ก็บ้านน้องแสง
ตรงโค้ง
บ้านยังครับตรงไปบ้านน้องแสง
หนองแสงครับ
นี่ก็ทั้งเดียวซ้ายก็เป็นอำเภอปทุมราช ทางเขาหน้าหวาเฮานี่ล่ะมีเสาใหญ่ๆอยู่นี่สังเกตเลย
นาอนามัยนาอนามัยครับ
หน้าอนามัยเก่าเนาะ
นาอนามัยเก่า
นี่ครับอนามัยอยู่นี่ ตรงข้ามกับอนามัยเลยปทุมราช นะครับมาถ่ายงัวให้อ้ายเพิ่นบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง นะครับมีมาฝาก2ตัวได้เนาะ
สองโตครับสองโต
ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นนะครับหรือว่าเบิ่งหน้าคอก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม